ไปพรีเมียร์ลีกหน่อยครับสี่ดาวพรีเมียร์ลีกสี่ดาวโอกาสอันน้อยนิดเฮ้ยไม่แน่ว่ะอ๋อห้าดาวโฟเดนนะเปล่าเฮ้ยเชลซีเฮ้ยมัน เฮ้ยเชลซี มีเมสันเมาส์ด้วยเหรอจำไม่ได้เอ้ย ต้องล็อกเชลซีซะด้วยมีร่างนี้อยู่นะฮะโอ้รูปโปรไฟล์เกือบคล้ายกันเลยฮะดูมุมกล้องเกือบคล้ายกันเลยนึกว่าจะเป็นภาพเดียวกันไม่ใช่นะไอดีนี้ทำ full แมนซิตี้ไว้นะครับดูซิว่าจะได้โฟเดนไหมเดี๋ยวลุ้นกันตอนได้นั่นแหละได้ใครก็ได้คนนั้นแหละครับของฟรีแต่ขออย่าเป็นตัวซ้ำอย่าเป็นตัวสามดาวเอ้ย ห้าดาวเอ้ยโฟเดนเปล่าเฮ้ยโฟเดนหน่อยเสื้อฟ้าเฮ้ยได้โฟเดนเฉย โอ้ my god โอ้ตรงล็อกเฉยเลย คือไม่ได้หวังเลยเนี่ยจะได้โฟเดน
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เอาละครับสวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับซีรีส์เปิดฟรีรัวๆนะครับผมต้องบอกว่า Player of the Week รอบนี้การ์ดเก่าซึ่งเป็นการ์ดที่โอ้โห คืออย่าว่าแต่เปิดฟรีเลยนะเอาว่ากันตามตรงนะครับผมคนที่ใช้ตามล่าใช้ทองเปิดตามล่ากันเนี่ยก็น่าจะไปตามล่าแพ็คที่สอง part สองกันมากกว่านะครับเพราะว่าผมเห็นหลายคนเนี่ยอยากได้ซาร่าร่าง ซี เอฟ Poacher ตันร้อยนะครับแต่ว่าเปิดฟรีเนี่ยเปิดฟรีคือไปเล่นกับบอทนะครับผมทำแต้มให้ได้ สามพัน แต้มนะครับอ่าเผื่อใครไม่รู้นะครับผมเข้าไปที่ตรงนี้นะ Dream Team นะครับอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมอันแรกสุดเลยนะครับผมเนี่ย National Team นะครับผมก็ทำแค่แต้มให้ครบ สามพัน แต้มนะครับเราก็จะได้รางวัลเอาไปเปิด Player of the Week ฟรีหนึ่งครั้งนะครับแต่เสียดายมันเป็น part หนึ่งนะฮะเปิดฟรีได้ใน part หนึ่งนะครับผมไม่ไม่ใช่ part ที่มีซาร่านะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว มาลองลุ้นกันครับยังไงก็เป็นของฟรีไม่ว่าจะดีหรือไม่ดียังไงผมก็เปิดอยู่แล้วครับสายขยันก็ต้องจัดไปนะครับผมมาแพ็คนี้มี ยี่สิบสอง คนในแพ็คนะครับผมโอกาสที่จะได้ตัวที่ต้องการมีน้อยเหลือเกินและที่สำคัญคือใส่ตัวสามดาวมาซะด้วยโอ้โหใส่มาทำเพื่ออะไรไม่รู้สามดาวอะอย่างน้อยๆสักสี่ดาวก็ยังดีเนาะที่ใส่สามดาวมาเอาไปขายก็ไม่ได้ตั๋วต่อสัญญาด้วยนะโคตรเจ๋งเลยมาแพ็คนี้ฮะตัวเด่นๆก็คงเป็นตัวแถวบนเลยครับฟิลโฟเดนซาก้า เอ่อเดียบี้ประมาณนั้นนะครับผมไป ไอ ดี แรกครับ ผม เดี๋ยวดูก่อนว่าเปิดได้ตัวไหนแล้วก็มาดูว่าเข้ากับ full team หรือเปล่านะครับของฟรียังไงก็ต้องเปิดแล้วแหละอ้าวโฟเดนโอ้โหสี่ดาวสี่ดาวมีใครบ้างครับเนี่ยจำไม่ได้มีตั้งยี่สิบสองตัวเลย ไปไหนเอ่ยเชลซี เชลซีทำไว้หรือเปล่า full team คาร์เกอร์ นี่ครับป่าเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งผมทำ full team ไว้ไหมไอดีนี้ เชลซีนะโอ้ไม่ได้ทำไว้ครับไม่ได้ทำไว้ไอดีนี้อือเสียดายเดี๋ยวมีไอดีที่ทำ full เชลซีด้วยนะครับผมไปเปิดได้ครั้งเดียวซะด้วยโอ้ตั้งยี่สิบสองตัว มาเดี๋ยวเราเปิดก่อนค่อยดูกันว่าตรงกับ full team ที่ผมทำไว้หรือเปล่านะครับแต่โอกาสน้อยนิดเหลือเกินนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะคืออย่างที่บอกอะถ้า ไอ ดี ไหนสายฟรีก็ต้องจัดหน่อยนะครับแต่จริงๆไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายไม่ฟรีผมก็เก็บหมดแหละของฟรีอ่ะยังไงก็เก็บหมดเลยครับผมดีไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมไปแต่ถ้าจะให้เอาทองเปิดเพิ่มก็คงข้ามนะขอผ่านนะครับ ถ้าจะเอาทองตามล่าเพิ่มก็คงขอผ่านแล้วครับ ไอดีที่สองครับไปไหนซีรีอามิลานหรือเปล่าครับฟิโตโมรี่เดาว่าน่าจะเป็นโตโมรี่นะครับโอ้ยอินเตอร์มิลานเหมือนกันแต่ว่าเป็นอินเตอร์ my god อินเตอร์ก็ห้าดาวนะตัวนี้ อืม ดุมฟรีฮะเล่นแบ็คได้ด้วยนะเนี่ยโอ้ไม่ได้ทำ full team อินเตอร์ไว้ซะด้วยดีนี้ โอ้ my god เสียดาย ไปครับ ไอ ดี ถัดไป มา ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะครับผมที่เปิดฟรีนี่นี่นี่เปิดฟรีโทนี่โครสไว้ได้นะครับที่เป็นร่าง Showtime นะครับก็เลยคิดว่าเออปั้นต่อดีไหมนะก็ปั้นต่อมาเรื่อยๆนะครับผมโทนี่โครสนะครับผมมาลุ้นกันนะครับอันนี้ไม่ได้ทำ full team ไว้แน่นอนครับเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับ นี่นะครับใครที่บางคนบอกว่าเออพี่ผมขอ ไอ ดี บ้างขอ ไอ ดี บ้างลองเล่นไปเรื่อยๆครับผมก็เล่นมาเรื่อยๆเนี่ยแต่ละ ไอ ดี ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบว่าซื้อมาหรืออะไรมานะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มี ไอ ดี ของเราเองนะครับเราปั้นมากับมือมันสนุกแน่นอนนะครับ ไปไหนเอ่ยขอตัวดีๆหน่อยเนื่องจากเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับจะเป็นตัวหลักตัวแบกทีมหน่อยนะครับขอโฟเดนมาหน่อย โอ้โหไปซีรีอาร์ครับ ห้าดาวขอโตโมรี่หน่อยโตโมรี่ เอ้ยอินเตอร์อีกแล้วตัวเดิมมาดุมฟรี อะไรวะ ตัวตั้งยี่สิบสองตัวเปิดได้ซ้ำคิดดูดิ โอ้แต่คนละ ไอ ดี นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรร่างนี้เป็น cross specialist ด้วยนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะไปยืนปีกต่ำอ่ะเออไปเปิดหม่งดีไหมเนาะอุ้ยแต่ไม่มี pinpoint crossing ไม่มีนะไปต่อ ไอ ดี ถัดไปครับอันนี้แหละทำ full team เชลซีไว้นะครับผมแล้วก็สวยซะด้วยสิแต่คาราเกอร์มียังไม่แน่ใจฮะ นี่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 คอนเนอร์คาราเกอร์ยังไม่มีครับยังไม่มีอันนี้เป็น ไอ ดี ที่ทำ full team เชลซีไว้นะครับสวยด้วยขาดแบ็กซ้ายครับมาแหมหนึ่งในยี่สิบสองจะออกเชลหรือจะออกเชลซีเชลหรือไป มี super sub ด้วยนะคาราเกอร์อันนี้คาราเกอร์คาราเกอร์มา ไปพรีเมียร์ลีกหน่อยครับสี่ดาว พรีเมียร์ลีกสี่ดาวโอกาสอันน้อยนิดเฮ้ยไม่แน่ว่ะอ๋อห้าดาวโฟเดนนะเปล่าโฟเดนนะเปล่า เฮ้ยเชลซีเฮ้ยมัน เฮ้ยเชลซี มีเมสันเมาส์ด้วยเหรอจำไม่ได้เอ้ย ต้องล็อกเชลซีซะด้วย อนาคตก็เป็นเด็กผีเอ้ยหยอกหยอก เฮ้ยมีเมสันเมาส์ด้วยเหรอนึกว่ากาลาเกอร์ตัวเดียวจำไม่ได้นะผมก็ไม่ได้ดูรายละเอียดเลยนะว่าไอ้ยี่สิบสองตัวนี้มีใครบ้างนะครับมันมี part หนึ่ง part สองอ่ะแต่เป็นตัวเก่าหมดเลยนะครับเอ้ยมันซ้ำกับตัวที่ผมเคยมีหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูกันนิดนึงขอจับลงทีมนี่ผมมีร่างนี้อยู่เมสันเมาส์ปุ๊บมีร่างนี้อยู่นะฮะเราได้การ์ดเขียวมาเพิ่มโอรูปโปรไฟล์เกือบคล้ายกันเลยฮะดูมุมกล้องเดดูมุมกล้องเกือบคล้ายกันเลยนึกว่าจะเป็นภาพเดียวกันไม่ใช่นะคล้ายกันมากครับโอ้ยผมเอาร่างการ์ดไฮไลท์ใส่ทีมไว้ดีกว่าเนาะการ์ดเขียวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเข้าสู่ ไอ ดี ที่ห้าครับ ไอ ดี นี้เปิดเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเปิดเลยละกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปตรงล็อก ไอ ดี ไหนหรือเปล่านะครับผมไป อย่างน้อยๆก็ขอตัว top ๆหน่อยนะครับเบียร์บี้โฟเดนอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวห้าดาว top ๆนะครับสามดาวอย่ามาเด้อ ได้โปรดเถอะเอ้า ลีกเอิงลีกวันสี่ดาวสี่ดาวลีกวันลีกเอิงคือใครเอ่ยใครเอ่ย มักเซย ไม่ได้ทำแน่นอนครับผม ไปฮะ ไอ ดี ถัดไปเลยดีกว่า ไอ ดี นี้เป็นไอเอ่อ ไอ ดี ที่ทำ full ลิเวอร์พูลไว้นะครับแล้วก็เป็น ไอ ดี ที่เปิดเทนอโนไว้ได้นะครับผมเทนเทนการ์ด Showtime มาเปิดฟรีได้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูให้ดูเฮ้ยไม่ใช่ดิคนละ ไอ ดี กัน <laughs> จำผิดจำผิดไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันกันคนละอันกันเปิดเลยแล้วกันเปิดเลยแล้วกันไปแต่ซาร่ามันอยู่ใน part two อยู่แล้วซาร่าเอ่อ poacher ตันร้อยอยู่ใน part two คนละแพ็กกันคนละแพ็กกัน ไปไหนเอ่ย ของฟรีอะยังไงก็เอาไว้ก่อนนะครับ เล่นเก็บไว้ก่อนแล้วกันไอ้สี่ไอ้พรีเมียร์ลีกห้าดาวพรีเมียร์ลีกห้าดาวโฟเดน ซาก้า เมสันเมาส์อีกแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย เมสันเมาส์ ไม่ได้ทำไว้สิเชลซีไม่ได้ทำไว้โอ้ไอดีนี้ไม่ได้ทำไว้ไปครับไอดีถัดไปครับ ถึงแม้จะเป็นแพ็คเก่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าเสียใจเพราะว่าทำร้ายจิตใจเด็กผีทั้งสองแพ็คเลยนะครับผมไม่มีนักเตะแมนยูทั้งสองแพ็คเลยนะทั้ง part one part two เลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหยังมีอาแจกมาตั้งสองตัวสามตัวนาโปลีอาร์เซนอลก็มีตั้งโอ้โหอันนี้มีปีตัวหนึ่งในแพ็ค part one ก็มีสองตัวใช่ป่ะอินเตอร์ก็มีเลี้ยวภูก็มีแต่เลี้ยวภูมีมีซาร่าตัวเดียวนะอยู่ใน part two นะครับผมส่วน part one เนี่ยไม่มีเลี้ยวภูแต่ทั้งสอง part ไม่มีนักเตะไม่มีนักเตะแมนยูเลยไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยเชลซีอาร์เซนอลมีเยอะหน่อยเฮ้ยมาไม่เป็นไรครับของฟรีใส่ไว้ก่อน ให้ฟรียังไงก็เอาครับ ไปแต่ไม่เอาสามดาว <laughs> อย่าเอาสามดาวมานะ อย่าเอาตัวสามดาวมานะ ไปไหนเอ่ยขอตัว top ๆหน่อยขอห้าดาวไว้ครับ อุ้ยเดียบี้ครับเดาได้เลย เดียบี้ก็ดีเหมือนกันอ่าเดียบี้ห้าดาวครับไม่มีเอ้ยเป็นมูเซล่าเหรออ๋อมีบาเยิร์นด้วย เลเวอร์คูเซ่นกับบาเยิร์นนะครับถ้าไม่มีลีกก็จะมีเลเวอร์คูเซ่นเดียบี้นะครับผมกับจามามูเซล่านะครับผมไอดีนี้ผมทำบาเยิร์นไว้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ทำไว้ ไม่ได้ทำไว้ซะด้วยไอดีนี้ทำ full แมนยูไว้นะครับผม แต่ไม่มีแมนยูมาให้เปิดป่ะ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็น full team อาร์เซนอลนะครับที่ทำไว้นี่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 มีซาก้าแต่คนละร่างกับที่อยู่ในแพ็คตอนนี้นะครับซาก้าแล้วก็ปาเตใช่ไหมที่อยู่ในแพ็คเอ่อแพ็ค part one นะครับปาเตผมยังไม่มีร่างพิเศษนะครับมาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับขอปาเตหน่อยถ้าได้นี่คือโค้ดฟุกจริงๆหนึ่งในยี่สิบสองตัวที่อยากได้โอกาสหนึ่งในยี่สิบสองอะซาก้าร่างนี้คนละร่างกันนะแล้วก็ที่ผมมีนะครับผมแล้วก็ปาเตถ้าถ้าจะดีมากถ้าฟุกมากก็คือได้โทมัสปาเตนะครับผมใส่ full team อาร์เซนอลหน่อยปะ แต่โอกาสน้อยนิดมากครับหนึ่งในยี่สิบสองตัว แต่ก็มันก็ใช่ว่าไม่มีโอกาสใช่ปะลิบลี แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่าไปอิตาลี <laughs> สี่ดาว โอ้ย อิตาลีสี่ดาวมีใครบ้าง โรม่าครับอืม โรม่าไม่ได้ทำไว้คิสมอลลิง คิงสมอลคิงสมอลโอ้ไม่ได้ทำไว้ครับ เฮ้ยเหมือนผมเคยรีวิวนะสมอลลิงร่างนี้หรือเปล่าเพลินๆนะครับคลิปนี้เพลินๆไปนะครับผมก็มันไม่มีแพ็คอะไรมาให้เราได้แบบ ตื่นเต้นอะไรมากนะครับก็ดูเพลินๆไปแต่ถึงยังไงผมก็เก็บเสมอนะครับกว่าจะทำคลิปนี้ได้เนี่ยคือต้องไปเล่นอีเวนต์เก็บกว่าจะครบทุก ไอ ดี นะครับผมใช้เวลาเหมือนกันนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนคือผมต้องวางแผนทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะไม่งั้นคงไม่ได้เปิดฟรีนะครับเนี่ย ไอ ดี นี้ทำ full แมนซิตี้ไว้นะครับดูซิว่าจะได้โฟเดนไหมจำไม่ได้ด้วยว่าโฟเดนร่างนี้มีหรือยังนะครับไปเลยครับ เดี๋ยวลุ้นกันตอนได้นั่นแหละ ได้ใครก็ได้คนนั้นแหละครับของฟรีแต่ขออย่าเป็นตัวซ้ำอย่าเป็นตัวสามดาวเอ้ย ห้าดาวเอ้ยโฟเดนเปล่า เฮ้ยโฟเดนหน่อยเสื้อฟ้าเฮ้ยได้โฟเดนเฉย โอ้ my god โอ้ตรงล็อกเฉยเลย คือไม่ได้หวังเลยเนี่ยจะได้โฟเดน แล้วเป็น ไอ ดี ที่ทำ full แมนแมนซิตี้ไว้ด้วยเดี๋ยวดูกันว่าโฟเดนร่างนี้ผมมีหรือยัง โอกาสหนึ่งในยี่สิบสองตัวได้ฟุกเฉยเลยกับ full แมนซิตี้นะครับ โอ้แจ่มจริงเว้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวลุ้นกันว่าผมมีหรือยังนะร่างนี้โอ้โหเคล็ดลับคือเราต้องไม่เปิดทีมให้ดูก่อนนะครับนี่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 แมนซิตี้เอ้ยปุ๊บโอ้ยคนละร่างกันร่างนี้ร่างนี้เก้าสิบแปดว่ะแต่ร่างเราร่างเราเป็นปีกไงเอาอันไหนใส่ดีครับเอาไหนใส่ดีใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอออันนี้เป็น winger ครับเมื่อกี้เอาออกไปร่างไหนวะเนี่ยใส่อันนี้นะเออไหนๆก็เปิดมาได้แล้วนะครับโอเค อ่า let's go let's go อันนี้ทำ full ทีมชาติไว้นะครับผมทีมสโมสรไม่ค่อยไม่ค่อยจัดไว้เท่าไหร่นะครับ ไอ ดี นี้นะเปิดเลยละกันครับ ไปเลยจะไปไหนก็ไปกัน ของฟรีกว่าจะได้มานี่คือโอ้ยกว่าจะได้ ไอ ดี แบบนี้กว่าจะได้ทีมแบบนี้นะครับแบบบางทีบาง ไอ ดี ผมก็ไม่ได้เติมเลยเหมือนกันนะฮะ ซีรีอาร์สี่ดาวโรม่าอีกหรือเปล่าเนี่ยคริสสมอลลิงโรม่าเป็นทีมที่ผมไม่ได้ทำ full team ไว้เลยนะครับมาอีกแล้วครับคริสสมอลลิง ถึงแม้จะมีนักเตะในแพ็คถึงยี่สิบสองตัวนะครับแต่มักจะมี แบบนี้เสมอในการเปิดฟรีรัวๆของผมนะคือจะเป็นตัวที่แบบว่ามีได้ตัวซ้ำอ่ะเป็นตัวคู่บุญอ่ะแต่อันนี้เนี่ยทำแมนซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลไว้ด้วยนะครับมีเชลซีด้วยเออเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะได้เชลซีหรือเปล่าเชลซีมีสองตัวในแพ็คนี้นะครับก็มีเมสันเมาส์กับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมไปขอไปพรีเมียร์ลีกหน่อย ขอไปพรีเมียร์ลีกหน่อยแต่เรายังไม่เคยได้ตัวสามดาวเลยนะที่ผ่านมาเปิดมายังไม่เคยได้ตัวสามดาวเลยนะใช่ไหมมีแต่สี่ดาวอย่างน้อยเนาะไปพรีเมียร์ลีกหน่อยครับ อุ้ยนี่ไง อย่าพูดถึงอ๋อสี่ดาวนึกว่าได้สามดาว <laughs> ลีกบราซิลเฉยเลย โอ้ my god อืม ไปฮะตัวสี่ดาวมา อันนี้แหละครับผมทำ full มิลานไว้นะครับผมแล้วตัวมิลานในแพ็ค part หนึ่งนะครับแพ็คแพ็คเปิดฟรีอ่ะก็จะมีสองคนนะครับฟิโกโยโตโมรี่ใช่ไหมแล้วก็แบ็คสามดาวอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับนี่บอโลตูเร่นะครับมีสองคนในแพ็คนี้นะครับไอดีนี้ผมทำ full มิลานไว้ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสองตัวนี้นะไปตรงล็อกหรือเปล่าครับ มาเถอะมาเถอะ ตรงล็อกอีกสักไอดีหนึ่งจะดีใจมาก ค่อยๆเก็บไปครับ เดี๋ยวถึงเวลาถึงวันของเรา มันก็เข้าทางไปลีกเอิงลีกวันครับผมห้าดาวห้าดาวไม่มีเมสซี่ไม่มีบัปเป้มาให้ได้ลุ้นกันเนาะโมนาโคน่าจะใส่พวกเอ็มบัปเป้เมสซี่มาให้หน่อยเนาะแพ็คแบบเนี้ย เซ็งมากเลย เบนเยดแดน่าจะใส่เอ็มบัปเอ็มบัปเป้มีตั้งหลายร่างน่าจะใส่เอ็มบัปเป้ร้อยสองมาให้เราเอ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร่างการ์ดเขียวร้อยหนึ่งถ้าใส่มามันจะน่าเปิดมากเอาจริงนะถ้าขายก็ได้นะขายมันจะได้นี่เว้ยขายได้ตั๋วต่อสัญญาด้วยนะสิบวันนะครับผมเผื่อเผื่อใครอยากอยากหาตั๋วต่อสัญญาแบบไม่ได้ใช้อ่ะแบบเป็นตัวไม่ได้ใช้เอาตัวพิเศษนะครับตัวห้าดาวไปขายจะได้ตั๋วต่อสัญญาสิบวันด้วยนะครับไม่ขายไม่ขายเก็บไว้ อันนี้เพิ่งเล่นเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับผมก็หลักๆคือทำบาซ่าไว้เลยนะ ไอ ดี นี้นะครับแต่เหมือนไม่มีตัวบาซ่าเลยนะ part หนึ่งใช่ไหมไปเลยแล้วกันครับไป ได้ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละคอยดูกันอีกทีนึงนะว่าตรงล็อกหรือเปล่านะครับ เก็บให้หมดสายฟรีเก็บให้หมด คืออย่างน้อยๆเราไม่ได้ตัวที่เราต้องการก็ขายทิ้งไปขายทิ้งเอาตัวต่อสัญญาไป ไปมิลานปะเนี่ย ฟิโกโยโตมารีใช่ไหมหรืออินเตอร์อ้าวลาซิโอครับ อินซีฟ้าขาว ไม่ได้ทำไว้ โรมันโยลี่ครับเปิดเลยละกันเปิดเลยละกัน ดูเพลินๆไปดูเพลินๆไปนะครับเฮ้ยอย่างน้อยๆเนาะถ้าจะเอาตัวแบบตันร้อยตันเก้าสิบเก้ามาใส่ให้เราแบบได้ลุ้นบ้างนะ part หนึ่งหรือไม่ก็เปิดฟรีน่าจะเอาไปเปิด part สองได้เนาะแบบเลือกได้ว่าจะเล่นเปิด part สองหรือ part หนึ่ง part สองอย่างน้อยๆจะได้ลุ้นซาร่าไง นั่นไงสมพรปากเลยไปสามดาวพอ <laughs> บอกยังไม่ได้ตัวสามดาวเนี่ยสามดาวไม่ควรเอามาใส่ด้วยซ้ำถ้าเกิดเราจะขายตัวสามดาวนะครับมันจะไม่ได้ตั๋วต่อสัญญานะครับผมนี่ต้องเป็นห้าดาวด้วยนะ เฮ้ยเซ็งเลย ต่อเลยจ้าต่อเลยจ้าต่อเลยจ้าเนี่ยมันน่าจะให้เราเลือกได้นะว่าเราจะไปเปิด แพ็คที่หนึ่งหรือแพ็คที่สองนี่บังคับจิตใจกันชัดๆ <laughs> ผมเชื่อว่าถ้าเปิดฟรีหลายคนอยากเปิดแพ็คที่สองมากกว่านะครับอย่างมีซาร่าตันร้อยอ่ะเออบางบางไอดีผมก็อยากได้บาเลล่าตอนนี้ก็นิวคาสเซิลจีบอยู่ปะนิโคโลบาเลล่านะครับ เออ มาเปิดแพ็ค <laughs> part หนึ่งอันนี้ <laughs> อยากเปิด part สองมากกว่า ใช่เปล่าใช่เปล่าอยากเปิด part สองกันมากกว่า บางคนต้องเสียทองเกือบเหมาตู้กว่าจะได้ซาร่ามา แต่ก็ยังดีนะ เปิดได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่เหมือนตอนที่มาให้เปิดตามปกติอะเปิดได้แค่สามครั้งนะครับ รวมฟรีเป็นสองเออดุมฟรีมาอีกแล้วว่ะ โอ้กูไม่ได้ทำอินเตอร์ไว้ซะด้วยสิเอ่อไอดีนี้ผมทำเลเวอร์คูเซ่นไว้ มิลานไว้นะครับผมนาโปลีก็ทำปารีสก็ทำนะครับผมเอ่อที่พูดถึงเพราะว่ามันมีเดียบี้ด้วยนะ ถ้าเปิดเดียบี้ได้จะดีมากนะครับเดียบี้แล้วก็มิลานก็มีสองตัวใช่ป่ะแพ็คเนี้ยมา ดูซิว่าจะได้เลเวอร์คูเซ่นหรือว่าเดียบี้หรือเปล่านะครับเอ้ยเลเวอร์คูเซ่นหรือว่ามิลานหรือเปล่านะครับไป ถ้าไม่มีลีกก็ได้ลุ้นไปเลเวอร์คูเซ่นหรือบาเยิร์นนะครับถ้ามีลีกก็ขอให้ไป ซี ดี อาร์ ลุ้นมิลานหน่อยนะครับผมตรงล็อกให้หน่อยอีกสักไอดีหนึ่งนะ อุ้ยมีลีกแล้วครับ โอ้โหกระทิงดุ <laughs> สีดาว โอ้ยกดข้ามไปเลย สีดาวมาริโอกอนซาเลสกอนซาเลสกอนซาเลสเดี๋ยวดูซิว่าเลเวอร์คูเซ่นผมเป็นยังไงบ้างนะปึ๊บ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 นี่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 มีตัวนี้ฟิมปงนะครับมีตัวเดียวนี่เหรอวอลคูเซ่นอ่ะ <laughs> มีแค่สองตัว <laughs> จุดเริ่มต้นที่ดีอันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องฟินนะครับของลูกชายนะครับผมที่ปั้นฟรีไว้ปั้นสายฟรีไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ทำ full team ก็ขอเป็นตัวดีๆหน่อยนะครับผมมาตัวดีๆคือใครนะครับโฟเดนนั่นไง ขอตัว top top ด้านบนน่ะโฟเดนซาก้า เดียบี้ ขอโฟเดนเอาโฟเดนค่าพลังสูงสุดและเก้าสิบแปด โอ้ยไม่มีลีกว่ะโอ้โหเวลานี้อ้าวจะเป็นโมเซล่าหรือเดียบี้ครับ โมเซล่าหรือเดียบี้อ้าวได้เดียบี้เฉยเลยเมื่อกี้ไม่มา เมื่อกี้ต้องการให้มาไม่มาสลับกันทั้งนั้น จะหมดแล้วครับเหลืออีกสอง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี โคตรก๊อตนะครับผมมี Epic กับ Big Time เพียบเลยนะครับผมนี่นี่นี่ดูคร่าวๆแล้วกันนะเพราะฉะนั้นได้ใครมาก็เท่านั้นแหละครับ <laughs> แต่ขนาดขนาดแบบว่าเป็น ไอ ดี เทพก็ก็ยังต้องเล่นฟรีนะคือต้องขยันไม่ใช่ว่าเล่นสายเปย์แล้วไม่ไม่ขยันก็ขี้เกียจก็ไม่ไม่ไหวนะครับมันต้องของคู่กันนะครับ เออบาง ไอ ดี ก็เติมเยอะบาง ไอ ดี ก็ไม่ได้เติมเลยก็เป็นเรื่องปกติเอาสามดาวไปซะงั้น มีตัวดีเยอะแล้วนะครับเอาสามดาวไปก็พอโอ้โหขายทิ้งเลยเดี๋ยวนี้ ไอ ดี สุดท้ายแล้วจ้าท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ทำ full team อะไรไว้นะครับเปิดเลยแล้วกันครับทิ้งทวน ไป หวังว่า Player of the Week สัปดาห์หน้าพฤหัสหน้านะครับผมอย่าเอาแพ็คเก่ามาขายอีกเลยนะเอาแพ็คใหม่มาดีกว่านะครับผมพวกที่เราโหวตไปพวกเอ่อ ดาราเอเชียนะครับผมลีกอังกฤษลีกอิตาลีอะไรพวกนี้นะเดี๋ยววันจันทร์เป็นแพ็คของรวมดาราลีกลีกเอิงนะครับผมที่เราโหวตกันไปเนี่ยก็มีเมสซี่นำทัพมานะครับผมแพ็ควันจันทร์นะฮะ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าค่าพลังของเมสซี่จะไปถึง ร้อย หรือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะ เก้าสิบเก้า อย่างน้อย หนึ่งร้อย อย่างสูงนะครับ สองอย่างนี้แหละไม่ เก้าสิบเก้า ก็ หนึ่งร้อย นะ คงไม่เกินกว่า หนึ่งร้อย หรอกเนาะแพ็ควันจันทร์แต่อย่างน้อยก็จะเป็นร่างสไตล์หน้าต่ำนะครับผมก็คือ Creative Playmaker แต่ตำแหน่งหลักเนี่ยจะเป็น เอส เอส หน้าต่ำนะครับ ยืน เอ เอ็ม เอฟ ได้เหมือนเดิม ยืนปีกขวาได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเมสซี่แพ็ควันจันทร์นะครับทิ้งทวนด้วยเบนเยดแดนะครับแพ็คการ์ดเขียวใครเปิดอยู่หรือเปล่านะครับผมใครเปิด part หนึ่งกันบ้าง ใครเปิดตามล่า part หนึ่งกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับผม part สองเนี่ยผมเห็นมีคนเปิดเยอะนะครับผมเปิดตามล่า
Seen a lot of change,
ซาร่ากันนะครับก้นก้น ตู้ก็มีนะครับผมคุยกันได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแพ็คเก่านะครับผม
been through a lot of pain.
ตัวไหนน่าสนใจก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับผมรีวิวไป
Things are not the same as they were a year ago.
แล้วนะครับซาร่ารีวิวไปแล้วโฟเดนรีวิวไปแล้วเดียบี้รีวิวไปแล้วนะครับตัวที่น่า
All will be okay.
สนใจใน
I move on each and every day.
สอง แพ็คนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใคร ยังไม่ได้กดติดตามช่องบอมสกี้โฟฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอ
The past is where it stays,
กันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.